สวัสดีครับ ครูพิโล Physics Mefire เชียงใหม่ครับ มาถึงคลิปที่3แล้วนะครับ มาข้อ 11 เมื่อสังเกตคลื่นตามขวางขบวนหนึ่งพบว่ามีคลื่น 3 ลูก แล้วก็วาดเลย อันนี้ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก ในช่วงความยาว 6 เมตร อ๋อ ทั้งหมดคือ 6 เมตร เนี่ย โอเคไหมครับ คือถ้าใครดูตาด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่า อ๋อ แลมด้าความยาวคลื่นเป็น 2 เมตร หรือถ้าใครตามไม่ทันก็เทียบมาจากตัวอย่างเอา 3 ลูก 6 เมตร 1 ลูกเอา 2 หารตลอด ได้ 2 เมตร 1 ลูกก็คือ 1 แลมด้าไงครับ ก็คือได้แลมด้าเป็น 2 เมตร โอเคไหมครับ อันโจทย์ต่อคลื่นแต่ละลูกครับ ใช้เวลาเคลื่อนที่ผ่านช่วงนี้ ผ่านช่วงความยาวนี้ ใช้เวลา 0.2 วินาที คลื่นแต่ละลูกเนี่ยเคลื่อนผ่านความยาวนี้ ก็คือเคลื่อนผ่านความยาว 6 เมตรอะใช้เวลา 0.2 วิ อ๋อ มี s กับ t แสดงว่าเขาให้หา v ครับ v เท่ากับ s ส่วน t s เป็น 6 t เป็น 0.2 ก็คือ 30 เมตรต่อวิ ตอนนี้เราได้อะไรละ เราได้ความเร็วกับความยาวคลื่นใช่ไหม แล้วก็มาเข้าสูตร v เท่ากับอะไรครับ f lambda v ก็ 30 f 2 แลม f พูดผิด แลมด้าเป็น 2 v เป็น 30 ได้ f เป็นเท่าไหร่ครับ 15 เฮิรตซ์หรือ 15 รอบต่อวินาที นี่ยังอ่านโจทย์ไม่จบเลยครับ แต่ด้วยโจทย์ 2 ประโยคแรกมันพาเราไปทางเนี้ย เราก็มาเรื่อยๆของเราเลย คราวนี้เรามาดูคำถามของโจทย์ คำถามคืออนุภาคบนคลื่นจะเปลี่ยนเฟส 180 องศาในเวลากี่วินาที เปลี่ยนเฟส 180 องศาใช้เวลากี่วิ หาเวลาก็คือตัว t ไอ้คำว่าเปลี่ยนเฟส 180 องศาคืออะไรครับ ทุกคนเรามาดูนะครับ โอ้รูปไม่สวยเลย นี่สวยขึ้นนิดนึง ไม่สวยอีก ตลกไหมเห็นไหมโอเค ทุกคนครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลื่น1ลูก ใช่ไหมนี่คลื่น1ลูก ตรงนี้คือ0ตรงนี้คือ360ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ180และในโจทย์เขาบอกว่าไงนะ อนุภาคบนคลื่นจะเปลี่ยนเฟส180 องศา ก็คือจาก0เนี่ย จาก0ละเปลี่ยนมาเป็น180เนี่ย ใช้เวลา t เนี่ยเท่าไหร่ โอเค ทุกคนเห็นไหมครับว่าไอ้เส้นสีม่วงเนี่ย มันคือการเปลี่ยนจาก0มาเป็น180 องศา เปลี่ยนเฟส180 องศาเนี่ย มันคือครึ่งลูก ครึ่งลูกก็คือครึ่งรอบ ใช่ไหมอ๋อ เราเพิ่งได้มาไง เราเพิ่งได้อะไรนะครับ15 รอบต่อวิ 15 รอบต่อวิหมายความว่าอะไรครับ15 รอบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เวลา1 วินาที แต่ของเรามันเท่าไหร่ มันครึ่งลูกนะก็คือครึ่งรอบ ก็คือเศษ1/2รอบ ใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็เทียบมาจากตัวอย่าง มันก็จะออกมาเป็น1ส่วน30 1ส่วน30ก็ดู choice ก็ได้ 0.033 วินาที เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเฟส 180 องศาครับ ใช้เวลา 0.033 วินาที ก็ตอบข้อ 3 นั่นเอง ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ v เท่ากับ f lambda โอเคไหม คราวนี้ข้อ 12 ในการทดลองให้แสงความยาวคลื่นเดียวครับ ตกกระทบตั้งฉากกับสลิตคู่ แล้วก็สลิตเดี่ยว นะครับ ต้องการให้มืด 3 ของคู่ สลิตคู่ ตรงกับมืด 3 ของการเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยว สลิตเดี่ยวจะต้องกว้างเป็นกี่เท่าของระยะห่างระหว่างสลิตคู่ เห็นไหมครับ สรุปก็คืออ่านโจทย์ปุ๊บมี2สลิต เรามาดูสลิตแรกก่อน เขาบอกว่าอะไรนะ มืด 3 ของสลิตคู่ ใครจำสูตรได้บ้าง สลิตคู่แถบมืด ที่ 3 ใครจำสูตรแถบมืดสลิตคู่ได้มั้งครับ d sin เซตาใช่ไหม d sin เซตาเท่ากับอะไรนะ n ลบ1ส่วน2แลมดา จำได้นะครับ นี่คือสูตรแถบมืด ถ้าเป็นแถบสว่างก็จะเป็น n แลมดาเฉยๆ โอเค เราก็จัดการเลย d sin เซตา แถบมืดที่ 3 ก็คือ n เป็น 3 ครับ 3ลบ1ส่วน2ได้อะไร5ส่วน2แลมดา เป็นสมการที่ 1 อันนี้คือสลิตคู่แถบมืด อ้าว อ่านโจทย์ต่อ ตรงกับตำแหน่งมืดที่ 3 ของเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยว อ๋อ เป็นสลิตเดี่ยว สลิตเดี่ยวมืด 3 ทุกคนครับ สูตรมันจะไม่เหมือนกันนะ มืด 3 สลิตคู่กับมืด 3 สลิตเดี่ยวไม่เหมือนกันนะครับ ของสลิตเดี่ยวนี้ถ้าเป็นแถบมืดก็จะเป็น a sin เซตา เท่ากับ n lambda จริงๆเราจะใช้ d sin เซตาก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวกลัวจะไปซ้ำกับสัญลักษณ์ของสลิตคู่ ก็เลยเปลี่ยนเป็น a sin เซตาเท่ากับ n lambda นะครับ แล้วเราก็ใส่ว่าอะไรนะ ใส่มืด 3 มืด 3 ก็คือ n เป็นอะไร n เป็น3 lambda ก็เป็นสมการที่ 2 นะครับ แล้วเขาถามว่าอะไรนะ สลิตเดี่ยว กว้างเป็นกี่เท่า ของสลิตคู่ของระยะห่างระหว่างสลิตคู่ ความกว้างสลิตเดี่ยวคือตัว a ครับ เป็นกี่เท่าของระยะห่างระหว่างสลิตคู่ก็คือตัว d dog คือไอ้เจ้าตัวสลิตคู่มันจะมีอย่างนี้นะเป็น2ช่องนี้ใช่ไหมครับ ระยะห่างระหว่างสลิตคู่เนี่ยก็คือตัวเนี้ยก็คือ d dog ก็คือหมายว่าถ้าเป็นสลิตเดี่ยว สลิตเดี่ยวก็มีช่องเดียว และความกว้างของช่องก็คือ a เขาถามว่า a อ่ะก็คือสลิตเดี่ยวอ่ะความกว้างมันเป็นกี่เท่าของระยะห่างระหว่างสลิตคู่ ก็คือถามหาตัวนี้ a เล็กส่วน d dog เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสมการที่2ครับ หารด้วยสมการที่1นะ ก็จะกลายเป็น a sin เซตา ส่วน d sin เซตา ใช่ไหมก็จะเป็น a sin เซตาเป็น3 lambda d sin เซตาเป็น5ส่วน2 lambda ทุกคนครับ เขาบอกว่า มืด3ของคู่กับมืด3ของเดี่ยวมันไปตรงกันน่ะ ตรงกันแสดงว่าไซน์เซตาเท่ากันครับตัดทิ้ง แลมด้าเท่ากันก็ตัดทิ้งใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น a ส่วน d dog เท่ากับพลิก2ขึ้นไปหา3ก็จะเป็น6ส่วน5งั้นข้อนี้ตอบเลยครับ6ส่วน5เท่าตอบข้อ4นั่นเองได้ไหม เนาะนี่ก็คือสลิดคู่กับสลิดเดี่ยว ได้ไหมครับ คราวนี้ข้อ13ครับกระจกมองด้านข้างของรถยนต์เป็นกระจกโค้งนูนกระจกนูนโฟกัสเป็น200เซน กระจกเว้าโฟกัสเป็นบวกกระจกนูนโฟกัสเป็นลบอ๋อแสดงว่าโฟกัสตัวเนี้ยเราต้องเป็นลบ200เซนเพราะมันเป็นกระจกนูนจำได้ใช่ไหมครับ จำได้เนาะกระจกเว้าเลนนูนโฟกัสเป็นบวกกระจกนูนเลนเว้าโฟกัสเป็นลบปรากฏว่ารถอีกคันหนึ่งวิ่งตามหลังอยู่ห่างออกไป10เมตร รถอยู่ห่างจากกระจกรถเป็นวัตถุอยู่ห่างจากกระจกอ๋อแสดงว่ามันคือระยะวัตถุครับก็คือ10เมตรแต่ตอนนี้หน่วยมันไม่เหมือนกัน นะครับเราต้องแปลงหน่วยให้มันเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเป็นเมตรหรือเปลี่ยนเป็นเซนก็ได้สมมุติถ้าเราเปลี่ยนข้างบนลบ200เซนลบ200เซนก็คือเท่าไหร่ครับลบ2เมตรเปลี่ยนเป็นเมตรให้เหมือนกัน รถอยู่หลังกระจกรถไม่พูดผิดรถอยู่ห่างกระจก ใช่ไหม10เมตรกำลังขยายของภาพเป็นกี่เท่ากำลังขยายคือตัวอะไรนะครับกำลังขยายคือตัว m โอเคไหมครับถ้าใช้แบบหลักสูตรเก่า ใช้แบบหลักสูตรเก่ามันก็จะมีสูตรว่าอะไรนะครับ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f ใช่ไหมเราก็บอกว่ากำลังขยาย f คืออะไรนะลบ2 s คือ10ลบกับลบ2ใช่ไหม m เท่ากับลบ2ส่วน อะไรเอ่ย12ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน6เห็นไหมครับเครื่องหมายลบเนี่ยฟ้องว่าเป็นอะไรครับเป็นภาพเสมือน อันนี้คือทำแบบหลักสูตรเก่า นะครับ ก็ตอบข้ออะไรก็ตอบข้อ1แต่ถ้าทำแบบหนังสือหลักสูตรใหม่อะนะครับหนังสือหลักสูตรใหม่มันจะเขียนสูตรงี้ คือสูตรคล้ายกันเลยแต่ว่ามันจะมีอะไรมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า โอเคป่ะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า นะครับคือไปสอบเนี่ยเลือกจำอันใดอันหนึ่งใครเรียนแบบหลักสูตรเก่ามาก็จำอันหลักสูตรเก่ามาไม่ต้องสนใจอันใหม่ใครเรียนแบบหลักสูตรใหม่มาก็เรียนใช้หลักสูตรใหม่ไปเลยโอเคไหมครับคราวนี้ถ้าใช้แบบหลักสูตรใหม่ก็จะเป็น m เท่ากับลบ นะครับโฟกัสลบ2ใช่ไหมหารด้วย s s คือ10ลบกับอะไรครับลบ2ก็จะออกมาเป็น m เท่ากับบวก1ส่วน6เห็นไหมครับเครื่องหมายบวกเนี่ยบอกว่าเป็นภาพหัวตั้ง ซึ่งภาพหัวตั้งก็คือภาพอะไรครับภาพเสมือนเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้กระจกมองข้างรถยนต์อ่ะเวลาเรามองเข้าไปแล้วเราจะเห็นรถเห็นภาพที่อยู่ในกระจกมองข้างก็ต้องเป็นเห็นเป็นภาพหัวตั้งใช่ไหมขับรถอยู่ปุ๊บแล้วมองกระจกข้างแล้วภาพที่เห็นในกระจกเป็นภาพหัวกลับว่าตลกแล้วผีหลอก ถูกไหมครับเนาะมันคำตอบเราถูกต้องละเครื่องหมายก็ถูกต้องได้ไหมครับ ต่อไปข้อ14แสงเดินทางจากน้ำไปยังแก้ว อ๋อนี่รู้เลยว่าหักเหเพราะทำไมรู้ว่าเป็นหักเหเพราะมันมี2ตัวกลางไงมีน้ำมีแก้วไงใช่ไหม ถ้ามันมี2ตัวกลางเขาเรียกว่าปรากฏการณ์การหักเห นะครับอันนี้เส้นตั้งฉากก็คือเส้น N ใช่ไหมครับแสงเดินทางจากน้ำไปยังแก้ว เห็นไหม อันนี้แสงวิ่งมา ใช่ไหมครับ นี่คือเซตา1เขาเรียกมุมตกกระทบ แล้วก็จะเกิดมุมหักเห ใช่ไหมอันนี้คือเซตาอะไรครับเซตา2เขาบอกว่าอะไรนะครับ เกิดมุมตกกระทบอ่ะก็คือเซตา1เป็นครึ่งหนึ่งของมุมหักเห ก็คือเซตา2ส่วน2เซตา1คือมุมตกกระทบเซตา2คือหักเหแล้วตกกระทบเป็นครึ่งหนึ่งของหักเหก็เซตา1เท่ากับเซตา2ส่วน2ทันไหมครับ เขาบอกว่าอะไรนะน้ำอ่ะมีดัชนีหักเหเท่ากับมิว คำถามคือแก้วอ่ะมีดัชนีหักเหเท่าไหร่ ทุกคนจำสูตรการหักเหได้ไหมครับกฎการหักเห ไซน์เซตา1ส่วนอะไรนะไซน์เซตา2โอ้พรุ่งนี้ไปสอบต้องจำได้แล้วกฎการหักเหนะ n 2ส่วน n เลยครับ n 1นะครับ เขาถามหาดัชนีหักเหของแก้วใช่ไหมคือเขาอยากได้ n 2ใช่ไหมครับโอเคทุกคนครับโจทย์ให้ตัวนี้มา เซตา1เท่ากับเซตา2ส่วน2ย้ายข้างขึ้นไปครับมันเซตา2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2เซตา1อ่ะเข้ามาแทนเซตา2เท่ากับ2เซตา1เท่ากับ n 2 n 1ก็คือมิวโจทย์ให้มา แล้วทุกคนจำได้ไหมครับตัวเนี้ยมัน มีเอกลักษณ์ตรีโกณของมันน่ะ มันเท่าไหร่นะไซน์2เซตา ไซน์2เซตาคืออะไรครับ2ไซน์เซตาคอสเซตา ถูกไหมครับไซน์เซตาตัด ถูกไหมไซน์เซตาตัดเพราะฉะนั้นเราจะได้ n 2เท่ากับเท่าไหร่ครับ มิวส่วน2คอส เซตา1เซตา1ก็คือเซตาเห็นไหมเพราะว่าในโจทย์เขาบอกว่ามุมตกกระทบก็คือเซตาก็คือเซตา1เท่ากับเซตาใช่ไหมครับแต่ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าคอสมันอยู่ข้างล่างถ้าเราพลิกคอสขึ้นไปข้างบนน่ะมันจะเป็นอะไร เป็นเซกเซตา คณิตศาสตร์แข็งแรงไหมครับแข็งแรงเนาะโอเคเพราะฉะนั้นตอบไปเลยครับ n 2คือดัชนีหักเหของแก้วเป็นมิวเซกเซตาส่วน2ก็ตอบข้อ5ได้ไหมครับ